หยาฉันจะเป็นคนจัดการพวกแกเองฮึฮึเฮ้ยจ้าจ้าฮ้ยอย่ามาทำตัวไร้สาระนะ

ยอ <Yeah! S 2> ไม่ต้องกัชหยอยอช่า yeah! <Yeah! S 2> จะใช้ท่านี้จัดการแก่ะ <Huh? S 2> หัทำไมไม่ทันก็จะเลยอกเอ้ากกูหังกว่ท่านี้ Hả? Lăng khiết tao! Dạ! Ôi mày, mê bye bye. กูว่ากูาขอหยุนแล้วกูกูขอหยุนแล้วทุกคนมาช่วยได้อยู่นะไม่หอมกูก็จะเลยให้ได้เลยไอ้สัตว์โอเคจะค เอาละถึงคราวของฉันบ้างแล้วปืนใหญ่พิฆาตลำแสงมันฉากวากะมันต้องมันต้องเที่กว่านี้เว้ยย<า>ะอืมองั้นนจะขอดีแลว 呀！好了呀。